ซิกแพคซิกแพคซิกแพค ซิกแพคซิกแพคซิกแพค ซิกแพคซิกแพคซิกแพค
เขาให้ เอา มือมือข้างนอก
นี่นี่นี่
แต่หนูไม่เข้าใจเลยว่าเขาขายใครอะแม่
ตึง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  ยามลมโชยมาตึกตึกพาจึงวงตึก อืมอืมอืม
นี่เคยถาม
ประมาณ
แจ็คเก็ตหนังอะหก
นี่เขาไปทำอะไรกันมาใส่ชุดกีฬา นี่ที่เดินไปเลย
เขาวิ่งครับ
ฮะ
พวกทีมทีมงานเขาจะออกไปวิ่งที่มสว
อ๋อ
เวลาเขาพัก
นักกีฬาเราก็ว่าเอ๊ะมาอะไรก็อ๋อ
ไปวิ่ง
ทีมงานใช่ไหม
น้องน้องในสตู
หรือว่าเขาขาย หรอ มาเก็บกอนก้อนเนี้ยหรอ
ตื่นเต้นจังเลยได้ออก รายการแฉ ไม่รู้ว่าคุณมดดำ น้องอ่าอะไรอีกแล้วไม่รู้ว่าวันนี้มีใครบ้างที่เป็นพิธีกรร่วม เขาจะถามอะไรนะครับน่าจะถามเกี่ยวกับน้องทับทิมเนี่ยนะครับ แล้วก็ <coughs> เดี๋ยวเดี๋ยวน้องทับทิมก็มานะมาตอนมาเข้าช่วง ท้ายๆรายการเกี่ยวกับ ครีมนะครับครีมที่ทำให้ฝ้าบนใบหน้าเนี่ย เจือนเลือนรางและจางหายไปนะครับของดรจิวนะครับแล้วก็มี จิวซังนะครับ เป็นครีมเป็น sunscreen นะครับก็ ป้องกันแดดนะครับ
ดี
ชาติก่อนเราเคยคู่เคียงเก็บดอกไม้บนต้น แต่ว่าเราสองคนไม่สนใจ
บอกว่าเดี๋ยวฉันจะกลับไปคุยกับผัวก่อนเลย
อืม ตอนนี้ ตอนนี้พี่ทับทิมไป อัด และ TikTok อยู่นะครับไปทำไปอัด TikTok อยู่เดี๋ยวมา เดี๋ยวมา รอสักครู่นะครับมาแล้วผมจะให้มาทักทายนะเดี๋ยวให้มาทักทาย
มาแล้ว
ขอบคุณทุกๆคนนะครับที่เข้ามาทักทายนะครับขอบคุณมากๆขอบคุณ
พี่ร้อยเป็นไง
และอย่าลืมติดตามนะครับคืนนี้แฉนะครับรายการแฉ นะครับ รายการแฉ
หกหนึ่งหกหนึ่ง
สาวตูนยังไงอ่ะ
นึกไม่ออก
เกิดมาก่อน บุคคลคือใคร ไม่ใช่ ของที่แท้จริง
ตำแตงแตง
ฉันยังไม่ได้เจอเธอเลยหญิง
พบดี
เออ ตูนติดเมาอ่ะ
เธอไปทำสกายฉันไม่ได้ไปด้วยวันหลัง
สแกนอันนี้เหรอ
บอสกายมาเรีย สกายเค
ใช่
ฮะ ไม่ลง ไม่มีไม่มีไม่ลง ไม่ลงไม่ลง
แต่มีคนลงค่ะ
แต่มีคนลงค่ะอย่างแม่เขาเถอะ
ไม่ได้
มีใครชอบรายการ
เป็นความลับเพราะแม่เขาส่ง
เรื่อง
ไม่รู้
ผีผีมีไหม
ถ้าบอกก็รู้สิ
รายการผีที่ตามช่องต่างๆที่เขาเอาคนที่
ฉันบอกว่าเธอก็รู้สิ เธอ
เจอผีอะไรเนี่ยมาเล่าเรื่องนู้นเรื่องนี้ให้ฟัง โดยมาก ประมาณสักแปดสิบเปอร์เซ็นต์
เธอ
นี่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะครับอีกอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่จะเป็นเรื่องที่เอาสอดแทรก ความตื่นเต้นน่ากลัวใส่เข้าไป
เขาจะมาแบบ
เพื่อจะให้เรื่องราวเนี่ยมันสนุกสนานนะครับเรื่องราวสนุกสนานมีหลายรายการนะที่ติดต่อมาจะให้ไปออกรายการ เอ่อเรื่องเล่าผีที่ ประสบการณ์ของตัวเองที่เจอนะครับเจอ เคยไปช่วยเก็บศพเก็บอะไรเงี้ยดวงวิญญาณต่างๆเนี่ยไม่ไม่เคยเจอไม่เคยมาให้เห็นนะไม่เคยมาหลอกไม่เคยอะไรแต่ไปสถานที่ต่างๆที่เราไม่เคยไปเนี่ยจะเจอบ่อยมากเจอผีเนี่ยมาทักทายเจอผีเนี่ยมาว่ามาลองมาลองของมาลองดีว่าเออเรากลัวหรือเปล่าอะไรต่างๆเนี่ยมีมีเยอะมาก เออ มีใครรู้จักเจ้าแม่เอ่อเจ้าแม่นี่ไหมฮะเจ้าแม่ ที่ร้องเพลง หมอลำฮันนี่ เจ้าแม่ฮันนี่ฮันนี่ ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ย ฮันนี่ศรีอีสานเนี่ยครับโอ้โหนี่เจอกับตาเจอกับเจอกันประมาณสิบคนนะอยากจะเล่าเรื่องเจ้าแม่ฮันนี่ให้ฟังเจ้าแม่ฮันนี่นี่สุดยอดมาก สิบคนที่ที่เจอกันนะสิบคนที่เจอกันเนี่ย คืนอยู่บนรถตู้เลยนะเจอแบบพร้อมกันสิบคนเลยนะไม่ใช่ว่าเจอทีละคนนะอยู่ในรถตู้จริงๆแล้ววันนั้นอ่ะประมาณสัก จำวันได้แต่เดือนกุมภาพันธ์แน่นอนเดือนกุมภาพันธ์ที่จะไปงานของคุณชูศรีที่ จังหวัดศรีสะเกษนะครับที่จังหวัดศรีสะเกษไปงานของคุณชูศรี ที่ศรีสะเกษแล้วทีนี้เนี่ย คุณชูศรีเนี่ย เออคุณบินดิคุณบินบรรลือฤทธิ์ไปด้วยคุณบินบรรลือฤทธิ์เขาเขาเคยไปไหว้ศาลเจ้าแม่ฮันนี่มาแล้วว่าศักดิ์สิทธิ์มากเล่าคุณภาพว่าเล่าอิทธิฤทธิ์ต่างๆของเจ้าแม่ให้พวกเราฟังว่าเขาเนี่ยเจอมาแล้ว แล้วพวกเราก็นั่งฟังก็อยากจะไปไหว้เจ้าแม่ฮันนี่มากอยากทุกคนอยากไปไหว้เพราะเขามีงานขึ้นมาเยอะแยะอะไรต่างๆเนี่ยเพราะว่าเจ้าแม่ฮันนี่ให้มา ก็เลยอยากจะไปไหว้แต่ตอนที่เราจะไปที่ศรีสะเกษเนี่ยเราลงเครื่องบินที่ลงที่อุบลราชธานี จากอุบลราชธานีไปศรีสะเกษก็ระยะเวลาระยะทางก็ประมาณสักแปดสิบกิโลเมตรนะแปดสิบกิโลเมตรก็ขับไปทีนี้ทุกคนอยากจะไหว้เจ้าแม่ฮันนี่แต่แต่ไปถึง ไปถึงที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่เนี่ยเป็นเวลาประมาณสัก ทุ่มสองทุ่มแล้วล่ะคือมัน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 ถ้าเกิดเราแวะเนี่ยกลัวว่าจะไปโชว์ตัวไม่ทัน จะไปโชว์ตัวของงานของคุณชูศรีไม่ทันก็เลยมีความคิดว่าเออเราไปงานของชูศรีก่อนดีกว่าแล้วก็ค่อยเสร็จแล้วจะดึกจะดื่นแค่ไหนแล้วค่อยกลับมาที่ศาลเจ้าแม่ก็ยังไหว้ทันอยู่ ใช่ไหมครับเพราะเราต้องไปนอนที่อุบลเช้ามาจะได้กลับกรุงเทพ ก็โอเคตกลงกันว่าเออตรงนี้คือศาลเจ้าแม่นะพอถึงศาลปุ๊บแล้วเราก็ยกมือไหว้การบีบแตรแต่ นั่นทักทายเป็นธรรมดาก็อาขับไป ขับผ่านไปไปงานไปงาน ของคุณชูศรีเสร็จเรียบร้อยเสร็จประมาณเที่ยงคืนกว่าๆออกจากนั่นมาก็กว่าจะมาถึงศาลเจ้าแม่ฮันนี่เนี่ยประมาณเกือบตีหนึ่งได้ แล้ว ไฟนั้นก็มืดมากศาลไม่มีไม่มีไฟฟ้าเลยนะมืดตื้อๆเลยก็จำไม่ได้เอ๊ะมันอยู่ตรงไหนแต่คุณบินเขาบอกว่ามันต้องเลยโค้งไปหน่อย ออกจาก จังหวัดศรีสะเกษมาประมาณสิบสี่กิโลแล้วถึงศาลเจ้าแม่ฮันนี่ อ่าทุกคนก็ ตาเนี่ยก็จ้องไปที่ถนนแล้วก็จะมองว่าศาลอยู่ตรงไหนพอถึงที่ปั๊บ รถก็จอดจอดปุ๊บทีนี้เนี่ย มันอยู่ตรงข้ามกันเป็นเป็นถนนเลนเดียวนะเป็นเป็นถนนเลนเดียว two way นะ two way มีสวนมีวิ่งเนี่ยตอนนั้นเขายังไม่ขยายถนน นานมากแล้วเขายังไม่ขยายถนนก็เป็นแค่เลนเดียวอยู่ ก็มีหลายๆคนก็มองหน้ากันจะลงหรือไม่ลงไปว่าไหมเพราะมันมืดพอดีผมเนี่ยเป็นคนพูดออกมาว่า พี่ ก็ไม่เอารถถอยลงข้างทาง ข้างทางแล้วเอาไฟรถเนี่ยสาดเข้าไปที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ล่ะเออ มันก็มีอ่าทุกคนก็เออใช่ใช่ใช่ ก็บอกให้โชเฟอร์เนี่ยค่อยๆถอยหลังแล้วก็เอารถ ลงไปที่ถนนนิดหนึ่งแล้วหน้าก็จะเชิดไปที่ศาลเจ้าแม่ฮันนี่ พอกำลังจะใส่เกียร์ถอยหลังเชื่อไหมครับว่า สิ่งที่ทุกคนสิบคนอยู่บนรถเนี่ยเห็นก็คือ แสงไฟ อยู่ที่ศาลติด พุบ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 มีประมาณสักเจ็ดแปดดวง มาจากไหน ไฟในศาลติดทั้งศาลสว่างไสวทุกคนอยู่ในรถร้องโอ้ คือตกใจ ไม่คิดเลยว่า ไฟอ่ะมันจะ ติดขึ้นเองโดยที่ ไม่รู้มาจากไหนด้วย มีมีดวงไฟมีหลอดไฟหรือเปล่าทุกคนก็มองหน้าพี่น็อตมาแล้วพี่น็อต พี่น็อตลูก
อะตุ่ม
อาตุ่มอาตุ่มคือ
ชชลิต
ชลิตเฟื่องอารมณ์พี่น็อตมาแล้ว
สวัสดีพ่อครับผม
ชลิตพ่อน็อตลูก และน้องสาวใครนะ
อีกรอบค่ะ
พี่เหรอ
อุ้ยขอ
ใครนะ
หนูขอได้ผมหน่อยค่ะ
พี่แนน
พี่แนนเออพี่แนนพี่แนนสบายดีนะ
ได้เลยครับ
เราก็ได้เป็นเป็นเป็นอาแล้วสิใช่ไหม อาน็อตใช่ป่ะ เดี๋ยวนี้ทำผมอะ
ได้ได้
ฮะ
ออกจากนี้
พี่น็อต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 มาแล้ว
ก็เปลี่ยนชุดอยู่ค่ะ ยังหน้าแอบแดงๆ ของพี่เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้ว
ฉันรักเธอเท่าฟ้า ปรารถนาเธอยิ่งสิ่งใด รักเธอ ไปจนวันตายฟ้าดินสลาย ฉันโอ้ยทิพย์ไม่ได้ลูก
ไม่เป็นไรรู้ที่ไหน
เดี๋ยวทิพย์เลย ให้รักเธอ
ไม่รู้กูไม่รู้ ติดงานอื่นอยู่
นี่พี่น็อตพี่น็อต
อ๋อ
พี่น็อตไงพี่น็อตจำพี่น็อตไม่ได้เหรอพี่น็อตพี่น้องพี่โน้ตอ่ะพี่โน้ตเชิญยิ้มอ่ะ
ไม่ใช่
นั่นทะเล
เอ้าอ๋อ ไลฟ์อยู่
นี่ไม่ได้ของเรานะ
ของใคร อุ้ยแฟนเหรอหรือไงแฟนหรือเปล่าแฟนหรือเปล่า ใช่แฟนหรือเปล่าพูดดิใช่แฟนหรือเปล่า
บ้าเหรอเธอ
แฟนหรือเปล่า อายุเท่าแม่ก็แล้วเรา
ครับ ครับ แล้วแล้วพี่ตุ่มเป็นไงบ้างอ่ะ
สบายดีพี่สบาย
ไปอยู่ที่จันทร์ป่ะ
อยู่จันทร์อยู่จันทร์
อ๋ออยู่จันทร์เลยเหรอ
ทำทำสวนทุเรียนไง
แล้วเป็นไงทุเรียนปีนี้โอเคไหม
ก็ต้องทุกวันนี้ก็เกาะพ่อกินอะ
จริงป่ะ
จริงดิ
ทุเรียนขายดีขนาดนี้เหรอ
โอ้ยดีมากเลยพี่ทุกวันนี้เกาะพ่อแดกกันนะ
เหรอแล้วก็ตอนนั้นของของอะไรชาที่เขาก็โอเคเลย
ก็โอเค
ใช่ไหมชาที่เขาปลูกเยอะด้วย
แต่ปีนี้ก็ไม่ดีเพราะว่า <coughs> อากาศมันเปลี่ยนเยอะทำให้รุ่นทุเรียนมันมันมีหลายรุ่นเกินไป
อ๋อมันออกมาไม่มัน
ทำให้ทำราคาไม่ได้ มันเอาไม่ตรงกันใช่
อ่าอ่าไม่ตรงกัน
เละเทะอยู่
นี่ใครออกมาก่อนก็รวยเลยดิ
ก็ไม่เพราะว่าจำนวนมันน้อยพี่
อ๋อจำนวนน้อย
ด้วยด้วยความที่อากาศมัน
แล้วพ่อก็ให้จีนมาเหมาไหมเป็นแบบว่าเหมาไปเลยเหมาเหมาเหรอ
มีเหมาก็เหมา คนไทยขายไม่ได้หรอก
ใช่ไหม
เหมาจีนล้วนๆคนไทยได้กินแต่
เศษมัน <laughs> เศษทุเรียนที่แบบว่า ดีๆก็คัดไปส่งออกนอกหมดอืม
ส่งนอกหมดส่งนอกหมด
มันคุ้มค่ากว่านะพูดถึงนะ
ก็เกษตรกร
อ่า
จะรวยได้ยังไงวะ ถ้าไม่ขายต่างประเทศ
ใช่
เพราะในระบบของประเทศไทยมันคือผ่านคนกลางหมดถูกป่ะไม่เหลือหรอก
ไม่ หลายปากก็ออกมาแบบว่าโอ้ยเดี๋ยวนี้คนจีนมันจะครองเมืองเอานู่นเอานี่เราไปหมดแล้ว ถามจริงถ้าเกิดเราอยู่ตามลำพังของเราที่ไม่มีคนทำง่ายใช่
ตายห่าพี่ ตายห่า
โรงโรงแรมเหมือนกันนะไอ้พวกร้านรวงต่างๆอ่ะพวกกิจการอะไรต่าง
ตายห่า ใช่ตายห่าหมดครับผม
ๆฮะ อ่ะเรียบแล้ว
ไม่ต้องบีบหรอกขายอะไรวันนี้ ขายอะไร
ดับเจียว
โอ้สบาย สบาย
เดี๋ยวไปไปบีบก่อนนะ
เอาแล้วเอาเอาโทรศัพท์ไปด้วยดิ เดี๋ยวเอาไปด้วยเอาไปด้วย ของใคร
ของผม
ของใคร
เขาบอกพี่หล่อ
ของพี่เหรอเอาไปด้วย
ดีครับอารมณ์ดีมาก หล่อมากเท่มากยังหล่อเหมือนเดิมมาก
โอเคคนคนดูรายการเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นแบบเหมือน เหมือนอารมณ์ทั้งคนวัยทำงานแล้วก็
ดาราดังดูพี่น็อตน่าจะดูพี่น็อตอ่ะให้ดูพี่น็อต จะดูไหนดูพี่น็อตดูพี่ไทย
สูตรไปข้างล่าง
ต้องพูดแบบชัดเจน
คุณจอย
มันจางลงให้มั่นใจว่ามันจะไม่ได้แบบ
การเวลาด้วยไหม
สูตรไปข้างล่างนะเดี๋ยว
เดี๋ยวบอกให้ จาง
เดี๋ยว
มันจะแบบว่า
อย่างรอเลยอ่ะ
สองสัปดาห์ก็รู้สึกมันใสขึ้น เดือนหนึ่งเดือนนึงก็แบบจาง
สวัสดีครับ นี่พี่มดดำอยู่นู่นข้างล่าง นี่รายการแฉนะครับสี่ทุ่ม ใช่ครับพี่น็อตหล่อมาก เห็นไหมครับมดดำอยู่ข้างล่าง มดดำอยู่ข้างล่าง น้องเตรียมตัวอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงนู้น พี่ฮิปโปอยู่ตรงนู้น นี่พี่แต่งหน้า มืออาชีพของ จี เอ็ม เอ็ม ไปตามมันไป นี่มาแล้ว
อ่ามี
ไอ้ตรงไอ้ตรงเนี้ยคือเขาเป็นคนแนะนำเราไง
อืม
เขาก็น่าจะที่จะแบบเออเราก็
แต่ก็ ต้อง ใช่ต้องต้องต้องจำบางอย่างก็คือแค่ปัญหาและผลลัพธ์ที่ใช้
ปัญหา อ่า
เอาแค่นี้พอแพ้ไม่แพ้ ใช้แล้วแพ้ใช้แล้วไม่แพ้แค่นี้พอ
โอเค
หลักๆเลยแค่นี้ นอกนั้นให้มันเป็นแบบ feeling ให้เป็นความรู้สึกไปแต่ว่า ทับทิมเขาเขานี่แหละเขามีข้อมูลในแบบ
เอ้าดูพี่ไทย ดูน้อง เอาดูน้อง
กันแดดหนึ่งเก้าร้อยเก้าสิบ
เอาดูพี่ไทย
นะ
นี่คุณแม่นะครับ นี่คุณแม่
ใช่ใช่ใช่
คุณแม่
melasma แต่การนี้ต้องเรียกว่า melasma ครีม melasma อ่า
ไอ้จักรีมา
แจ็คกะลีนก็อยากสัมภาษณ์เหมือนกันแต่ว่าพี่ไทยว่างหรือเปล่า
ไม่มามาช่วงนี้ได้ด้วยเหรอ
ได้เลย
ได้หนูเวอร์ไวค่ะช่วงนี้
อ๋อเบอร์วัน
อาจจะไอ้นี่หน่อยก็ได้ตอนที่บอกทับทิมมาเหมือน
สี่ทุ่มนะครับ จี เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับคอยติดตามชมนะครับ
แดด มันหมดฉะนั้นวันนี้อยากให้ได้ไปจริงๆเพราะว่าเดี๋ยวมันจะพลาด
จี เอ็ม ยี่สิบห้านะครับ
เหมือนตอนนี้คนคนมันคนกำลังอินกับกันแดดด้วยใช่ใช่มันมันก็สต็อกมันแบบตัดไปเยอะมากตอนที่มา
ให้ของขวัญให้กำลังใจกันได้นะครับฝากเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ
ก็เลยแบบ ถ้าวันนี้มันหมดแล้วคือทับทิมอ่ะไม่อาจจะแบบไม่ได้ใส่สต็อกก็ได้เพราะมันเหลือเท่าไหร่แต่ว่าตอนนี้คนมันอินกับกันแดดมากกันแดดกำลังมา
สวัสดีนะครับพี่ๆทุกท่านสวัสดีนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ อ่าอะไรอ่ะพี่อะไร
และกันแดดตอนนี้คือ
ผมมองไม่เห็นโชค
ตอบโจทย์ทุกอย่างเลยมันได้ทุกรังสีความร้อน ยู ยู วี ทุกอย่างได้หมด
รังสีอำมหิต
ใช่ หลักๆก็คล้ายๆเดิมเลยไม่มีอะไรเปลี่ยน
เกิน ไป ในจำ จึงเดินหน้าเศร้า อับอา
เดี๋ยวผมเช็ดเลนส์ให้ก่อนนะ
ย
เหมือนเลนส์จะมัว
ขอบคุณ ที่ได้รับไป
สวัสดีนะครับ
จากแฟน เพลง
น้องทับทิมสวยมาก ออกรายการอะไรครับ ออกรายการแฉนะครับ
รวม
ช่อง จี เอ็ม ยี่สิบห้า ตอนสี่ทุ่มนะครับ ขอบคุณนะครับพี่นาสำหรับของขวัญ
กำลัง ใจ
ฝากติดตามผลงานน้องทับทิมด้วยนะครับ
น้ำใจ ไว้
อุ้ย
อ้าว ผิดคน
นี่ไม่ใช่ทับทิมนะครับ
คันนี้ก็พี่ไทยเขาบอกพี่ไทยเปลี่ยนไป เขาบอกพี่ไทยเปลี่ยนไป
พี่ไทยก็แปลสภาพ
ครับ ต้องรอดูนะครับ
พี่ไทยทับทิมฮอตมาก
รอ
ฮอตไหมครับ
อ๋อ ร้อนที่บ้านร้อนแอร์ไม่ค่อยเย็น
พี่ไทย พี่บินคือไอดอลน่ารักสุดๆ
แซวยังไงก็ร้อน
ร้องเพลงก็เพราะ ด้วยความยินดีครับพี่กุ้ง
ข อกราบขอบคุณ ที่ได้รับไออุ่น การุณจากแฟนเพลง
พี่ไทยวัยรุ่นครับ พี่ไทยวัยรุ่นครับ ขอบคุณครับ ยังหนุ่มอยู่เลยครับ สามสิบห้าครับ
ผมแสนชื่นใจ หายวังเวง
เออ
เมื่อแฟนเพลงให้กำลังใจ
ขอบคุณนะครับที่กรี๊ด
ซิงเกิลคู่อย่างเงี้ย
แตงแตงแต่ละแตงแตงแตงแต่ละแตงแตงแตงแต่ละแตงแตงแตง
เออแล้วก็เต้น เพลงง่ายๆใน TikTok มันชอบนะ
อย่ามาช่วยมา
ได้
เห็นรถถามไหม
อินเดียหน่อย
จริงนะถ้าเกิดว่าแบบว่าทำแบบ ทำคอนเทนต์เหมือน
เงีย
เอ็มวี
บ
กับเพลงสักเพลงหนึ่ง
เงีย บเงียบลมโชยมา
ๆบางนัด
น้ำตาจะนวลหนัก คิดถึงรักครั้งก่อนนั้นแค่ลันจวน ก่อนเราอยู่เคียงกันแล้วสุขเราสันที่เชยชวน
ทุกคนคนเขามีความรักเขาเป็นอย่างนี้แหละเขาจะสดใส
ชู
ไอ้
ชูชู
หายใจทันหรือเปล่า
ชู ชู ชู
จบรายการ สวัสดีค่ะจบเจ็ดนาที
เหมือนไหม
คุณแม่นั่งยิ้มอยู่ข้างหลัง
เอาแบบนิ่งๆสิ
ฮะ
เอาแบบนิ่งๆไหนมันทำไม่ได้
ไหนลองที่เอา เอาสิ
คู่เลย
ทำไม่ได้
เอาทำได้สิ
เดี๋ยวขอดูกระจกก่อน ปึ๊บ เอ้ยเดี๋ยวกันนะมันต้องยังไงอะ
น้องจะทำทุกอย่างไม่ได้น้องจะทำทุกอย่างได้ไม่ได้ลูกบางอย่างทำไม่ได้บ้าง
เนี่ยรู้แล้ว แล้วก็ ไปอย่างนี้ นี้
ไม่รู้ไม่ได้
นี้ นี้นี้นี้
ไม่ได้อ่ะ
อย่ามาช่วยมา
ถ้าอย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้
อย่างนี้ได้เอาแบบเมื่อกี้ไม่ได้
อย่างนี้ได้ อย่างนี้ได้
แชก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 ตุ้ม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 
อื
กลายเป็น
ม
เป็น TikTok ไปแล้ว
Energy Energy
โอ้ย เพลงอะไรนะ
อะไรคะ
เมื่อเช้าที่วูดดี้ให้เต้นอ่ะ
เรือกล้วยก็มีให้ขับ
อะไรโยกโยกไหม
เรือกล้วยเขามีให้ค่ะถ้าน้องตอนเราโยกก็โยก ใช่ไหม
เรือกล้วยก็มีให้ขี่ใช่ไหม
ถ้าน้องมากับพี่ไหมคะ
เรือกล้วยก็มีให้ขับ
ถ้าน้องมากับพี่แล้วเรามาโยกมาโยก
โยก
วูดดี้เขา
สกูตเตอร์ก็มีให้
มาโยกมาโยก ของพี่อะไรไม่รู้เนี่ย
มานั่งซ้อนกับพี่ซิมาโยกมาโยกดึกดื่นพี่จะพาไปเที่ยวค่ะไปกับพี่ไหมครับเอามาโยกมาโยกไง
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
รอจังหวะโยกอย่างเดียวเลย
รอโยกอย่างเดียว
โอ้โหแป๊บเดียวคนสี่พันแล้วอ่ะ
กล่องที่
โยกไงโยก
กล่องใส
เราโยกเก่งไง
ๆอะไรนะคะกล่องใสๆอ่า อ่าอยู่ที่ตู
อยู่ที่ตูตัวเอง
ดน่ารัก
อ่ะ
ต้องใช้คำนี้น่ารัก
ครั้งที่แล้วก็หาอะไรนะไม่เจอ
หาหาตลอดเลย ดีหน่อยนะเดี๋ยวพี่อุ้ยหาแว่น อ่าแว่นอยู่ อยู่ที่หัว
ระวังโอ้ยคิด
นี่ไง นี่ไง
อืม
สรุปเข้ารายการ
อืมอื
นั่งหมดแรง
ม
หมดหมดแรง
นี่คือ boost energy boost energy
ใจเย็น
เข้ายัง
ง่วงแหละหนูว่า
วันนี้ให้โดกาแฟไปแก้วหนึ่งแล้วนะ
อันอันนี้ใช่สดไหมคะ
ไม่น่าง่วง
ไม่ใช่ช่องวันนะ
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ช่องเจ็ดเอ็มเราต้องกดอีกกล้องไป
เขาไม่เปิด
ยังไม่เข้า
เขา ยังไม่เข้าอีกเหรอ
อ๋อสิบสองนาทีนะหมอ
เลทสิบสองนาทีวันนี้
ปิดนะ
เวลาพี่ไทยทำอะไร
อันนี้คุยกับใครอยู่อ่ะ
ต้องเอียงกล้องหน่อย
ยังไม่เข้ารายการ
เพราะ บางคนชอบดูคลิปผม
อ้าวเหรอ
เขาบอก
วิดีโอไว้
เขาคุยกันเอง
มีแขกรับเชิญกี่คน
ต้องเอียง
เอียงกล้อง
เขาก็ต้องมีทำมันนี่มันด้วยไม่ใช่เหรอมีขายของมีอะไรเงี้ย
มี
เขาเล่าข่าว
เล่าข่าวคุยกับแขกแล้วก็ขาย
อาหาร
อาหาร วันวันอ่าบางวันก็จะมีศิลปินมาสลับกัน
ง่วงไหมคะ
ไม่รู้คืนนี้จะได้นอนหรือเปล่า
แหมทำพูด
ตาอยู่งี้แล้วอ่ะ
อัดรายการ
เพราะว่ากาแฟ
แฉครับ
ให้โดไปก่อน
แฉ
ไม่
ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า นะครับ
ไม่เคยไม่เคยดื่มกาแฟ
พอดื่มไปปุ๊บอ่ะ ตีสองตีสามงอแงไม่หลับเลย ไม่นอนไม่หลับ
เดี๋ยวติดตามนะ
เมื่อกี้อยู่ไหมนะที่เราไปถ่ายมาดูนี่สิ จริงค่ะดีใจจ้า คือใครอะ
อ๋อ พี่แดงอยุธยา
เออเหรอ
เขาจะต่อย
เออเขาเก่ง
รักให้เธอ ใจฉันลอย หากเธอยังคอย
ไปช่องเจ็ดยัง
ฉันคอยดีใจแต่ดำแต่ดำดำหกนาฬิกา แอบมาพบเธอ เจอกันทุกทีโสภีงามแท้ ไม่แพ้เทวี จันสีผ่องเพ็ญ หากเธอมองเห็น ฉันเป็นยอดชายแต่ดำแต่ดำดำ ภูมิใจฉันได้เธอมาจะถนอมกล่อมเธอ ยามมองฉันเสือเพลอยามเธอโปรยยิ้มให้มา แก้มเธอดำหนักหนา
แดง โอ๊
กดนาฬิกา
ย
รีบมาเล่าเรียน ใจยังหมุนเวียนถึงเรียนสับสน ชอบคิดกังวล ไม่พ้นเรื่องเธอ นี่ไงเพื่อนเกอ รูปเธอแฟนฉันตึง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 
เข้ารายการแล้ว
เดี๋ยวจะเข้ารายการแล้ว เดี๋ยวจะเข้ารายการแล้วนะครับ ละมาดมองจะน้องสาวอกอกหนุ่มสาวรอพี่เบากลมกลิก เออน้องสันละเล ลมพลือน้องสันละเล ต้องมือน้องเยแม่บอกให้พี่ชาชา ป่าปะเตมันขาดตรงที่ริม เนื้อน้องนิ่มๆยุงลุมไตตอม พี่ชายแอบมองน้องสาว พี่ชายแอบมองน้องสาว เห็นเนื้อข้าวข้าว
ไปกันจ้ะ
มาทำพี่บ่าวใจเสีย
ไปแล้ว
สวัสดีครับเราเดี๋ยวจะต้องจบไลฟ์ในการเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวไว้โอกาสหน้ามีโอกาสหน้าจะขออนุญาตพี่ทั้งสองและคุณแม่เพื่อจะไลฟ์สดให้ชมดูนะครับ
พี่ไทย พี่ไทยเนี่ยทำผมเนาะ
ขอบคุณนะครับที่ติดตามและให้กำลังใจและของขวัญอันเล็กน้อยของท่านผู้ชมขอให้ร่ำให้รวย ซ้ายก็เก็บเงินขวาก็เก็บทองสองมือโกยเงินโกยทองเข้ากระเป๋าเยอะๆนะครับสวัสดีนะครับ เดี๋ยวผมเดินเดินไปกัน
จะลงนี่
ได้
ไปก่อนเลยค่ะ
เดี๋ยวขอกดขอกดชั้นก่อนนะ
ได้เวลาแล้ว ขอคุณชันค่ะ
ขอกดชั้นไปบังชั้น
โอเคเรียบร้อย
ไปบังชั้นบัง
แต่ตอนนี้พี่บังประตู
อ๋อ
ไม่ติด
เซนเซอร์
โอเค
ติดของน้อง
ได้เลยครับ
ไม่ปิดน้องขอโทษน้องขอโทษ
โอเคได้แล้วครับ
ได้ค่ะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นอะไร
เออ
โอ้ โห
อืม
ทำไมตื่นเต้น
ยังไม่ถึงครับยังไม่ถึงชั้นครับ
อ้าว
คนกดเรียบ
ทำไมทำตื่น
ช่วยด้วยช่วยด้วยหนูติดอยู่ในลิฟต์ สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่ะสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
สิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ อยากบอกกับแม่โฉมโตว่าส้มโอแล้วมันมีกี่กีบสิบยี่สิบสามสิบสี่สิบ
อ่ะ สามสิบสี่สิบ ยี่สิบสามสิบสี่
ยังยังไม่ถึงนะครับ
อ่ะ
ยังไม่ถึงอีกค่ะ
ยังไม่ถึงครับ
โดนหลอกอีกแล้ว
เอาวันนี้เราจะได้อัดไหมคะรายการเนี่ย
เนี่ยแหละ
ลามะลิลาขึ้นต้นละเป็นลำไม้ไผ่เพราะเราออกไปกลายเป็นบ่องกัญชา
แปะเฮ้ย เฮ้ย
ลามะลิลาขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้สระอา ลามะลิลา
ลามะลิลา
ขึ้นต้นอะไรก็ได้แต่คำลงท้ายให้ลงสระอา
อะไรก็ได้แต่คำลงท้าย อา
อ่ะต่อสิ
ไปแล้ว ไปแล้ว
อ่ะ นี่อันนี้เราไลฟ์สดไม่ได้เลยใช่ไหม
ยังไลฟ์สดได้ค่ะแต่ก็แค่ระวังเสียงหน่อยเดียว
งั้นผมปิดเสียง อันนี้ผมขออนุญาตนะครับ ไม่ละลาบล้วงรายการนะครับ ผมขออนุญาตที่จะ ปิดไลฟ์นะครับ แล้ว